ทีนี้ Droprich มันคืออะไรจดเลยทีนี้ วันนี้จดวันนี้จะบอกแบบละเอียดยิบ ใครไม่เข้าใจวันนี้ คือเกินเยียวยา นะ อันดับแรก ผมทำแอปขึ้นมา ทำไมเราต้องทำแอป แอปคือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ โอเค ฟังนะจดเลยนะแอปคือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ตอนนี้เราเปิดอยู่4ประเทศ เห็นไหมถ้าเราไปเปิด ร้านโชห่วยธรรมดาแสดงว่ามันขายไม่ได้หลายประเทศ เราเลยต้องทำแอปพลิเคชัน ที่เรายอมจ่าย เดือนละ2 ล้านบาท นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วปีครึ่งแล้ว หมดไปเกือบ30 ล้านแล้วเฉพาะค่าแอปเนี่ย เพราะว่าเราอะไรเราต้องการให้มันขายได้หลายประเทศ เข้าใจ เราต้องการให้มันขายได้หลายประเทศ เพราะว่าคนที่ลาวโหลดก็เห็น กัมพูชาโหลดก็เห็นพม่าโหลดก็เห็นแต่ถ้าผมมาเปิดขายร้านมาเปิดร้านขายแสดงว่า คนจะเห็นไม่เยอะ เราก็เลยเลือกต้องทำแอปขึ้นมา เป็นร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ เราจำหน่ายสินค้าประมาณ60แบรนด์ จดนะเพื่อนๆแล้วไอ้สินค้า60แบรนด์นี่ใครลงทุน Droprich ลงทุนจะมีพวกอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางและต่อไปจะมีสินค้าเพิ่มเป็นพันๆแบรนด์ ตอนนี้เราเริ่มต้นประมาณ60แบรนด์บริษัท Droprich ก็ลงทุนทั้งหมด สินค้าอยู่ในโกดังคงคลังเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500,000 ชิ้น โอเคไม่ต่ำกว่า 500,000 ชิ้น เพราะฉะนั้น ไอ้ 500,000 ชิ้นเนี้ย ทุกคนไม่ต้องลงทุน และแอปพลิเคชัน คุณก็ไม่ต้องมาจ่ายเงินค่าระบบบริษัท Droprich ลงทุนได้ เราลงทุนร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ เข้าใจ คำถามก็คือสมมติถ้าตามหลักถ้าเราจะทำธุรกิจเราจะต้องสต็อกของไปกองอยู่ที่บ้าน ถูกไหม แต่ไม่ต้อง ของอยู่ที่โกดัง Droprich นี่แหละ 500,000 ชิ้นมีพนักงานแพ็คมีพนักงานส่งของเราก็เขียนแอปขึ้นมา1แอป และให้โหลดได้4ประเทศทั่วโลก แล้วเราก็ทำอะไรเกิดขึ้น เราทำอะไร อ่ะอยู่ไหนเทพ นะดูนะ เราทำอะไรนี่เราทำแอปขึ้นมาเราทำแอปขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ดูเราเปิดแอปดูเราเลื่อนเราทำแอป เลื่อนไปออกอีก เลื่อนอีกเราทำแอปขึ้นมาเห็นไหมเราทำแอปเลื่อนอีก เห็นไหม เราทำแอปขึ้นมาแทนที่เราเนี่ยจะหิ้วของไปหาคน ถูกปะ ไม่ต้องแล้วก็ทำแอปขึ้นมาเลยแล้วก็เอารูปสินค้ามาไว้ในแอป60แบรนด์แสดงว่าใครก็ตามที่โหลดแอปเราเนี่ย เห็นสินค้าหมด เข้าใจยัง เพื่อนเข้าใจใช่ไหม เก็ตไหม เห็นยังว่า เราเนี่ย สามารถ ขายสินค้าได้60กว่าแบรนด์แต่เราไม่ต้องมีของอยู่ที่บ้านนะ เราไม่ต้องมีของอยู่ที่บ้านนะเว้ยแต่มีของ500,000 ชิ้นพร้อมส่งมีคนพร้อมแพ็ค ให้ แต่เราไม่ต้องลงทุน 500,000 ชิ้นนั้นเราไม่ต้องมาลงทุนกับเซิร์ฟเวอร์กับระบบ แต่มีคนพร้อมโหลดแอปแม่ง4ประเทศทั่วโลก คุณลองคิดดู อันนี้คุณไม่ว้าวเหรอ เปรียบเสมือนคุณน่ะ โอเคคุณนะ เป็นเจ้าของสินค้า60แบรนด์นี้ แต่คุณไม่ต้องลงทุน โอเค เหมือนคุณมีร้านค้าอยู่แล้วแล้วเหมือนมี hub dropship ที่จะพร้อมส่งสินค้าให้คุณอยู่ตลอดเวลาพร้อมส่ง พร้อมแพ็คพร้อมกระจาย และคุณไม่ต้องมาสต็อกยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะต้องสต็อก60แบรนด์นี่เป็นไงตาเหลือกวะตาเหลือก ตาเหลือกเลย คุณจะไปสต็อกยังไงไหวอ่ะ เงินก็ไม่มีไม่เคยขายไม่เคยทำธุรกิจโอ้โหถ้าต้องไปสต็อก200,000นี่อยู่เครียดตายห่าส้นตีนกายหน้าผากแล้ว โอ้ย นะ ไม่ต้อง โอเคแสดงว่า เพื่อนๆ จะได้ร้านค้า ออนไลน์ขนาดใหญ่ แค่คุณมีมือถือ แค่คุณมีมือถือคุณมีร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่